ครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกของพระองค์อยู่ในเรือ และในขณะนั้นวันนั้นก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ก็คือมีลมกระโชกแรง มีคลื่นสูงโหมกระหน่ำเข้าหาเรือ และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้สาวกของพระเยซูนั้นต่างก็ตกใจกลัววิตกกังวลว่าจะทำอย่างไรเพราะพวกเขากำลังจะตายอยู่แล้ว แต่พระเยซูทรงบรรทม และสาวกของพระองค์ก็ถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ไม่สนใจพวกข้าพระองค์หรือข้าพระองค์กำลังจะตายอยู่แล้ว และพระเยซูคริสต์ก็ได้ทรงตื่นขึ้นมา แล้วก็สั่งพายุว่าจงหุบปาก จงเงียบสงบซะ และเมื่อหลังจากนั้นพระเยซูก็หันหลังกลับมาแล้วมองสาวกของพระองค์ และพระองค์ก็บอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พวกท่านกลัวทำไม และวันนี้ผมก็อยากจะนำเรื่องราวที่พระเยซูและเหล่าสาวกของพระเยซูอยู่ในเรือเหตุการณ์นั้นเอามาหนุนใจพี่น้อง และเหตุการณ์นี้ได้ถูกบันทึกไว้ทั้งในพระธรรมมัทธิว มาระโก และลูกา วันนี้ผมจะอ่านในพระธรรมมาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 35 ถึง 34 นะครับ เย็นวันนั้นพระองค์ได้ตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า ให้พวกเราข้ามไปฝั่งฟากข้างโน้นเถิด เมื่อลาประชาชนแล้ว เขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้น และมีเรืออื่นๆเล็กๆหลายลำไปกับพระองค์ด้วย และพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้น และคลื่นก็ซัดเข้าในเรือจนเรือเต็มอยู่แล้ว ฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ เหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะพินาศอยู่แล้ว ท่านไม่ ทรงเป็นห่วงบ้างหรือ พระองค์จึงทรงตื่นขึ้น ห้ามลมและตรัสแก่ทะเลว่า จงสงบเงียบสิ แล้วลมก็หยุดมีความสงบเงียบทั่วไป พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ทำไมท่านกลัวอย่างนี้ ท่านยังไม่มีความเชื่อหรือ ฝ่ายเขาก็เกรงกลัวนักหนาและพูดกัน และกันว่า ท่านนี้เป็นผู้ใดหนอ จนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่าน แน่นอนบางครั้งชีวิตของเราในการติดตามองค์พระเยซูคริสต์นั้น เราก็จะเจอทั้งปัญหาอุปสรรคการทดลองต่างๆในชีวิตมากมาย มีอุปสรรคปัญหามากมายถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา แต่วันนี้ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ใครอยู่ในชีวิตของพี่น้องวันนี้และตอนนี้ จากเหตุการณ์นี้พี่น้องลองนึกดูและใคร่ครวญดูนะครับว่า พระเยซูทราบไหมว่าเหตุการณ์อะไรกำลังเกิดขึ้น พระเยซูทรงรู้ไหม เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น มีทั้งลมทั้งฝน คลื่นลมแรง พระองค์รู้ไหมครับพี่น้อง พี่น้องคิดว่าพระองค์รู้ไหม พระองค์รู้ครับพี่น้อง แต่ทำไมพระองค์นอนหลับ ทำไมพระองค์นอนหลับ นะครับ น่าคิดนะครับ น่าคิด นะครับ พระเยซูกำลังทดสอบความเชื่อของเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ถ้าพวกเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะทำอย่างไร เขาจะทำอย่างไร นะครับ แต่เหล่าสาวกของพระเยซูมีท่าทีอย่างไร นะครับ รับมือกับเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ ในลักษณะแบบไหน นะครับ เขาเริ่มที่จะตะโกนโวกเวกโวยวาย โอ้ พระอาจารย์เจ้าข้า พระองค์ไม่สนใจพวกข้าพระองค์หรือข้าพระองค์กำลังจะตายจะพินาศอยู่แล้ว นะครับ แต่พระเยซูยังนอนนะครับ น่าคิดนะพี่น้อง น่าคิดนะครับ การที่พระองค์ทรงเงียบในบางครั้งในชีวิตของเรา ในบางครั้งบางสถานการณ์ในชีวิตของเรา เมื่อเราอธิษฐานร้องทูลพระองค์บางครับนะครับ บางครั้งเรารู้สึกว่าพระองค์เงียบ พระองค์ไม่ฟัง พระองค์เหมือนกับพระองค์ไม่สนใจเรา แต่ที่จริงไม่ใช่ ที่จริงไม่ใช่นะครับ พระองค์กำลังทดสอบความเชื่อของเราว่าเราจะมีท่าทีแบบไหนในการที่จะรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ นะครับ และเมื่อเหล่าสาวกของพระองค์มาปลุกพระองค์ พระองค์ก็ได้ทรงลุกขึ้น และตรัสสั่งกับพายุฝนว่า จงหุบปากซะนะครับ ก็คือจงเงียบซะ นะครับ และทั้งลมทั้งคลื่นพายุนะครับ ฝนเหล่านั้นก็นิ่งสงบ นะครับ และพวกเขาก็ตกใจกลัวว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ทั้งลมทั้งฝนก็เชื่อฟังท่าน วันนี้พี่น้อง ผมอยากจะถามพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่า พี่น้องรู้ไหมครับวันนี้พี่น้อง มีใครอยู่ในชีวิต พี่น้องรู้หรือยังครับ คริสเตียนมีองค์ อาเมน อย่าหาว่าคริสเตียนไม่มีองค์นะครับ ศาสนาอื่นเขาก็มีองค์ คริสเตียนเราก็มีองค์ แต่เรามีองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน เรามีองค์พระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเรา พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 66 ข้อที่ 1 พระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ว่า สวรรค์เป็นบัลลังก์ของเรา และแผ่นดินโลกเป็นแท่นวางเท้าของเรา นิเวศซึ่งเจ้าจะสร้างให้เรานั้นจะอยู่ที่ไหนเล่า และที่พำนักของเราอยู่ที่ไหน พี่น้องลองนึกดูนะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 66 ข้อที่ 1 กล่าวไว้ว่า สวรรค์เป็นบัลลังก์ของพระเจ้า เป็นพระที่นั่งของพระเจ้า และโลกนี้เป็นแท่นรองพระบาทของพระองค์ พี่น้อง แต่พี่น้องลองนึกดูนะครับ พระองค์ตรัสไว้ว่า เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุค เราจะไม่ทอดทิ้งท่านทั้งหลายให้เป็นลูกกำพร้า แต่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลาย อาเมน อันนี้คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องคิดดูนะ พระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้ <coughs> นะครับ สวรรค์เป็นบัลลังก์ของพระเจ้า โลกเป็นแค่ที่รองพระบาทของพระองค์ แต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นั้นอยู่ในเรา พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง ทั้งฟ้าสวรรค์จักรวาลกาแล็กซี่ทุกกาแล็กซี่ พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งนั้นอยู่ในเราพี่น้อง นะครับ เราไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอาเมนเราคือชาวสวรรค์ที่อยู่ในโลกนี้อาเมนแน่นอนชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนพี่น้องจำไว้เสมอว่าความอ่อนแอของเรานั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้า จะใช้เพื่อที่จะสำแดงพระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่2นะครับและข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5นะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายตกอยู่ในการทดลองต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีทั้งสิ้นเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความเพียรและจงให้ความเพียรนั้นกระทำการจนสำเร็จเพื่อท่านทั้งหลายจะสมบูรณ์ครบถ้วนไม่ขาดสิ่งใดเลย ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงอย่างเหลือล้นและมิได้ทรงตำหนิ และจะทรงประทานให้แก่ผู้นั้นข้อที่6แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าหวั่นไหวเลยเพราะว่าผู้ที่หวั่นไหวก็เป็นเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งถูกลมพัดซัดไปมาทำไมพระเจ้าถึงยังให้เราพบเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิตของเราเพราะอะไรพี่น้องรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีความอ่อนแอ พระเจ้าไม่สามารถสำแดงพระสิริฤทธิเดชของพระเจ้าได้ถ้าไม่มีการเจ็บป่วย การอธิษฐานรักษาโรคอย่างอัศจรรย์ก็จะไม่มีดังนั้นเมื่อเราเจอปัญหานั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะใช้เพื่อสำแดงพระสิริและความยิ่งใหญ่พระคุณความรักของพระองค์ในชีวิตของเราอาเมนดังนั้นจงขอบคุณเมื่อเจอการทดลองต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะพระเจ้ากำลังทดสอบความเชื่อของเราว่าเราจะมีความหวั่นไหวไหมใจของเราจะมั่นคงไหมเราจะยังมีความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้าหรือไม่พี่น้องให้พี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อพี่น้องเจอปัญหา ชีวิตของผมก็เจอปัญหาด้วยเช่นกันทุกคนมีอุปสรรคมากมายในชีวิตดังนั้นพี่น้องจงรู้ไว้ว่าเมื่อความอ่อนแอของเราอยู่ที่ไหนฤทธิเดชฤทธานุภาพของพระเจ้าจะปรากฏที่นั่น นะครับ ปัญหาทำให้เรารู้ว่ามนุษย์มีความอ่อนแอมนุษย์มีขีดความจำกัดมนุษย์มีขีดความสามารถแต่พระเจ้าผู้อยู่ในเรานั้นพระองค์ไม่มีขีดจำกัด พระองค์เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจฤทธิเดชพระสิริอาเมนดังนั้นพี่น้องจงขอบคุณพระเจ้า พี่น้องจงรู้ไว้อย่างหนึ่ง นะครับสิ่งที่ผมบอกพี่น้องไปว่าคริสเตียนก็มีองค์เหมือนกัน เรามีองค์พระเยซูคริสต์องค์พระบิดาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งอยู่ในเราให้เราชื่นชมยินดีในสิ่งนี้อาเมน จากเหตุการณ์ที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่ในพระธรรมมาระโกบทที่4ข้อ35ถึง41นะครับเป็นเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกของพระองค์อยู่ในเรือซึ่งกำลังเจอกับมรสุมกำลังเจอกับพายุโหมกระหน่ำพี่น้อง เหตุการณ์นี้ พระเยซูอยากเห็นคุณว่าคุณจะใช้ความเชื่อไหม พระเยซูประทานสิทธิอำนาจให้แก่เรา พระองค์ประทานกุญแจสวรรค์กุญแจนรกให้กับเรา สิ่งใดที่เราปลดปล่อยในสวรรค์พระองค์ สิ่งใดที่เราปลดปล่อยในโลกพระองค์จะทรงปลดปล่อยในสวรรค์อาเมนสิ่งใดที่เราปลดปล่อยในโลกพระองค์จะทรงปลดปล่อยในฟ้าสวรรค์ดังนั้นพี่น้อง เราต้องใช้ความเชื่อของเราเมื่อเราเจอกับปัญหาในชีวิตของเราเมื่อเราเจอกับพายุ เมื่อเราเจอกับคลื่นลมทะเล ให้เราสั่งด้วยความเชื่อในนามพระเยซูว่า จงหยุดปัญหาเหล่านี้จงออกไปพี่น้องต้องสั่งปัญหานี้อาเมนพี่น้องต้องสั่งภูเขาที่อยู่ในหัวใจที่อยู่ในความคิดของพี่น้องให้สั่งมันออกไปในนามพระเยซูให้มันเคลื่อนลงไปในทะเลและสั่งให้มันว่าอย่ากลับมาอีกอาเมน ดังนั้นพี่น้องให้เราใช้ความเชื่อ การที่พระเยซูคริสต์เงียบในบางครั้งเมื่อเราอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์แต่เหมือนกับว่าพระองค์เงียบใส่เราพี่น้อง แต่พระองค์อยากเห็นว่าเราจะใช้ความเชื่อไหม เราจะมีท่าทีอย่างไรเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่วันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครั้งหนึ่ง การที่พระเยซู คริสต์เงียบในบางครั้ง พระองค์กำลังทดสอบหัวใจของคุณพระองค์กำลังทดสอบความเชื่อของคุณใช่แน่นอนบางครั้งการอธิษฐาน ขอบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้าพระเจ้าให้บางครั้งก็ให้เลยบางครั้งก็ให้รอบางครั้งก็ให้สิ่งที่ดีกว่าที่เราขออาเมนดังนั้นให้เรามีความเชื่ออยู่เสมอให้เราสั่งปัญหาด้วยความเชื่ออาเมนดังนั้นเมื่อพี่น้องเผชิญกับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิต ขอให้พี่น้องมองพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้อาเมน พี่น้องพระเจ้าของเราอยู่เหนือเศรษฐกิจพระเจ้าของเราอยู่เหนือโรคระบาด พระเจ้าของเราอยู่ เกินกว่าที่ความคิดของเราจะอย่างคิดจะอย่างถึงได้อาเมนดังนั้นขอให้เราเชื่อว่าพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกดังนั้นขอให้เราใช้ความเชื่อของเรา เพราะในชีวิตในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตของผมเนี่ย มีคนมากมายทั่วโลกโทรเข้ามา มาขออธิษฐานพี่น้องเขาเชื่อว่าบางคนนะครับเขาเชื่อว่าถ้าเขาได้อธิษฐานกับผมเขาจะหายแต่พี่น้องการที่ผมพูดสิ่งนี้ผมไม่ได้อวดตัวเองว่าผมเก่ง ผมเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่พระเจ้าที่อยู่ในผมนั้นยิ่งใหญ่อาเมน คนมากมายมาขอให้ผมอธิษฐานมีผู้หญิงคนหนึ่ง มีคืนหนึ่งเขา ขอเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับบอกว่าอาจารย์เขาอยากจะขออาจารย์อธิษฐานให้หน่อย นะครับผู้หญิงคนนี้ ก็บอกผมว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะโทรมานะครับเพราะคืนนั้นก็ดึกแล้วนะครับผู้หญิงคนนี้เขามีความเชื่อว่าเมื่อเขาได้อธิษฐานกับผมเขาจะหายนะครับไม่ใช่ว่าผมมีฤทธิ์เดชพี่น้องแต่พระเจ้าที่อยู่ในผมนั้นพระองค์เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิ์เดช ผู้หญิงคนนี้นะครับ กะว่าพรุ่งนี้เช้าจะโทรมาหาผม นะครับพอตื่นเช้ามาผมตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเสร็จผู้หญิงคนนี้ทักเข้ามาในข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความส่งมาให้ผมว่าอาจารย์ อาจารย์เชื่อไหมว่า เมื่อคืน เขาเชื่อว่าถ้าเขาได้โทรหาอาจารย์และได้อธิษฐานกับอาจารย์ เขาจะหาย เพียงแค่เขาเชื่อ เมื่อเช้าเขาตื่นขึ้นมา อาการเจ็บป่วยของเขาและลูกของเขานั้นหายไปเลย อาเมน เขาบอกว่าอาการที่เขาเจ็บป่วยเนี่ย เจ็บมาหลายปีแล้ว หมอ คือเขากำลังจะไปหาหมอ ไปหาหมอหลายรอบแล้ว หมอก็รักษาไม่ได้ แต่พี่น้อง เพียงเพราะว่าเขาเชื่อ เหมือนกับผู้หญิงโลหิตตก ผู้หญิงคนหนึ่ง หญิงโลหิตตก 12 ปี ที่เชื่อว่าถ้าเขาได้แตะชายฉลองก็คือแตะเสื้อของพระเยซู เขาจะหายโรค อันนี้เขาเชื่อนะครับ เขาเชื่อและเขามีการปฏิบัติลงมือทำก็คือเดินไปหาพระเยซูแหวกฝูงชนเข้าไปหาพระเยซู เพื่อที่จะแตะต้องพระเยซู แตะต้องเสื้อพระเยซู ไม่ใช่แตะต้องตัวพระเยซู อาเมน เขามีความเชื่อว่าถ้าเขาได้แตะเขาจะหาย เขามีความหวัง ดังนั้นพี่น้อง ผู้หญิงคนนี้เขาก็มีความเชื่อมีความหวังเช่นนี้ เขาเชื่อว่าถ้าเขาได้โทรหาผม เขาจะหายโรค ไม่ใช่เพราะผมมีฤทธิ์เดช แต่พี่น้อง ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 12 กล่าวไว้ว่า พระเยซูพูดว่า ผู้ที่เชื่อในเราจะกระทำกิจซึ่งเราทำได้ และเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะเราจะไปถึงพระบิดา อันนี้คือความจริง ถ้าพระเยซู โกหก คำอธิษฐานของเราก็คงไม่มีฤทธิ์เดช แต่เพราะว่าพระเยซูพูดความจริง และพระองค์บอกว่าเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุค นั่นหมายความว่าพระองค์อยู่กับเราจริงๆ อาเมน พระองค์อยู่กับคุณ อยู่กับพี่น้องทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน อยู่ส่วนไหน มุมไหนของโลก พระเยซูก็อยู่กับคุณ พระเยซูก็อยู่กับผมด้วยเช่นกัน ดังนั้นขอให้เราใช้ความเชื่อของเราในการที่จะสั่งอุปสรรคปัญหาในชีวิตของเรา ให้สั่งมันออกไปด้วยความเชื่อในนามพระเยซู และสั่งมันว่าอย่ากลับมาอีก อาเมน ขอให้เราใช้ความเชื่อให้เรามีความหวัง นะครับ ขอให้พี่น้องติดสนิทอยู่ในพระคำของพระเจ้า เมื่อพี่น้องติดสนิทอยู่ในพระคำของพระเจ้า พี่น้องจะมีความเชื่อ ความมั่นใจ ความกล้าหาญ อาเมน มีใจที่หนักแน่น ไม่วอกแวกนะครับ ไม่เหมือน ชีวิตที่อยู่ในคลื่นทะเลนะครับ ที่ถูกซัดไปมาไปมา ดังนั้นขอให้เรามีความเชื่อ มีความหวังอยู่ในพระเจ้า ให้เรารู้ว่าพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในวันนี้ อาเมน ยิ่งใหญ่กว่า ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาโรคระบาด อาเมน ขอให้เราเชื่อเท่านั้นว่าพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่ อาเมน ขอความรักสันติสุขความชื่นชมยินดีจากพระเจ้าเทลงมาเหนือชีวิตของพี่น้องทุกๆคนตั้งแต่วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ